สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูใหม่อีกครั้งในช่วง หนึ่งศูนย์หนึ่ง วิธีคิดสร้างบวกนะคะ หลังจากที่คุณพ่อคุณแม่ได้ไตร่ตรองพิจารณาและเฝ้าสังเกตดูแล้วว่า ลูกๆอาจจะมีสัญญาณที่แสดงถึงความเครียด หรือความกังวลที่เกิดขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นสาเหตุจากภายในบ้าน หรืออาจจะเป็นสาเหตุที่เกิดขึ้นจากที่โรงเรียนก็ตาม วันนี้คุณครูใหม่จะมานำเสนอวิธีทางแก้ไข เมื่อคุณพ่อคุณแม่ได้สังเกตพบเจอสัญญาณเหล่านี้ค่ะ มีคำกล่าวเอาไว้ว่าสิ่งมีค่าที่สุดที่คุณพ่อคุณแม่จะสามารถให้กับลูกๆได้ นั่นก็คือเวลา คำนี้นะคะ สามารถเอามาใช้ได้ดีกับเหตุการณ์นี้เลยค่ะ เวลาที่คุณพ่อคุณแม่พบว่าลูกๆแสดงสัญญาณว่าอาจจะมีความเครียดที่เกิดขึ้นได้ ขอให้คุณพ่อคุณแม่ใช้เวลาที่จะอยู่กับเขาให้ได้มากที่สุด การใช้เวลานี้นะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องพูดคุยถึงเรื่องหรือสาเหตุที่เกิดขึ้นจากความเครียดนะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวทั่วไป หรือเป็นเรื่องที่ทำให้ลูกรู้สึกผ่อนคลายก็ได้ เมื่อเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น หรือรู้สึกสบายใจที่จะพูดถึงประเด็นความเครียด ลูกๆอาจจะพูดถึงเรื่องที่เขารู้สึกเครียดขึ้นมาเอง เมื่อนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะสามารถใช้โอกาสนั้นนะคะ พูดถึงให้คำแนะนำหรืออธิบายให้ลูกๆฟังก็ได้ค่ะ อย่างไรก็ตาม หากว่าลูกไม่ได้พูดถึงเรื่องที่เขารู้สึกเครียด คุณพ่อคุณแม่ไม่จำเป็นที่จะต้องพยายามหรือว่าบีบคั้นให้ลูกพูดออกมานะคะ เพราะสำหรับเด็กๆแล้ว บางครั้งเขาก็ยังไม่รู้ตัวว่าความเครียดที่เกิดขึ้นนั้นแท้จริงแล้วมันเกิดขึ้นจากอะไร แต่เมื่อเขารู้สึกสบายใจที่ได้ใช้เวลาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ นั่นคือสิ่งที่จะทำให้เขารู้สึกว่าเขานั้นความเครียดได้ถูกลดลงค่ะ ความกังวลก็ได้ถูกผ่อนคลายลงไปค่ะ สิ่งสำคัญที่คุณพ่อคุณแม่จะต้องทำนั้นก็คือว่าควรจะแจ้งคุณครูที่โรงเรียนด้วยนะคะ ว่าลูกอาจจะมีอาการหรือมีลักษณะที่ดูเหมือนจะซึมเศร้า หรืออาจจะเครียดไปบ้าง เนื่องมาจากสาเหตุที่คุณพ่อคุณแม่สามารถแจ้งคุณครูได้ เพื่อความเข้าใจที่มีมากขึ้น และการสื่อสารที่สำคัญจะช่วยทำให้เด็กๆมีการพัฒนาทางด้านจิตใจและอารมณ์ และมีการพัฒนาทางด้านการศึกษาในที่สุดค่ะ สิ่งเหล่านี้ต้องเกิดขึ้นจากความร่วมมือกับคุณพ่อคุณแม่และทางโรงเรียนนะคะ กลับมาพบกับ หนึ่งศูนย์หนึ่ง วิธีคิดสร้างบวกได้ใหม่ในคราวหน้านะคะ สำหรับวันนี้คุณครูใหม่ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ